与前后顾客保持1米的排队距离。我们希望提供大家更安全的购物环境。非常感谢您的理解与配合。
สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของปลาทูน่ากระป๋องนะครับ
祝您购物愉
ซึ่ง เป็นปลาทูน่ากระป๋องยี่ห้อ เมโดนะครับซึ่ง หากแปลเป็นภาษาไทยก็น่าจะแปลว่าทุ่งหญ้านะครับ สำหรับยี่ห้อนี้นะครับ น่าจะเป็นสินค้า ยี่ห้อใหม่นะครับเนื่องจากว่ามีการ วางชั้นแนะนำอยู่ตามห้างนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ผมเองก็ไปซื้อมาจากช้อปปิ้งมอลล์นะครับ ก็ซื้อมาด้วยกัน4กระป๋องด้วยกันตามที่เขาแนะนำนะครับก็คือ4กระป๋อง4แบบนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย อันนี้นะครับก็คือ Tuna Chunks in Spring Water นะครับส่วนรุ่นนี้นะครับส่วนกระป๋องนี้นะครับ ก็จะเป็น Tuna Flakes นะครับ flake ก็คือจะเป็นเกล็ดนะครับก็คือเป็นชิ้นเล็กๆนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น in extra virgin olive oil นะครับก็คือในน้ำมันมะกอกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น in brine นะครับก็คือในน้ำเกลือนะครับปลาทูน่า ในน้ำเกลือนะครับ สำหรับเหตุผลนะครับที่ได้ซื้อมาทดลองดูนะครับก็เนื่องจากว่าเดิมทีเนี่ย ผมเองเป็นคนชอบกินปลาทูน่านะครับเนื่องจากว่า มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับ มีสารอาหารแล้วก็มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะซึ่งหากท่านใดสนใจว่าสรรพคุณนะครับหรือประโยชน์ของปลาทูน่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีรายละเอียดอยู่ท้ายคลิปนะครับซึ่งมีประโยชน์อยู่ประมาณ10อย่างนะครับ ส่วนประเด็นที่2ก็คือว่า สมัยที่ผมเรียนจบปวสใหม่ๆนะครับ ยังไม่จบนะฮะต้องบอกว่ายังไม่จบในระหว่างที่ฝึกงานนะครับก็เคยมีโอกาสไปฝึกงานที่โรงงานทำปลาทูน่านะครับโรงงานทำปลากระป๋องแล้วก็ทำปลาทูน่าด้วยซึ่งในลักษณะนี้นะครับ เป็นปลาทูน่าในลักษณะนี้นะครับยี่ห้อนอติลุสนะครับซึ่งสมัยก่อนเขาใช้ยี่ห้อว่าพัทยาฟู้ดนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ทราบข่าวมาว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นนอติลุสนะครับ ก็เป็นปลากระป๋องในลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่ผมประทับใจก็คือว่า ขั้นตอนการทำนะครับ ขั้นตอนการผลิตของเขาค่อนข้างจะสะอาดนะครับ สะอาดนะครับ พอเข้าไปในไลน์ผลิตเนี่ยจะมีกลิ่นหอมฉุยเลยนะครับ แล้วก็ทุกขั้นตอนที่ทำเนี่ยสะอาดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ผมชอบนะครับ ชอบกินปลาทูน่า เนื่องจากว่ามีเหตุผล 2 ข้อหลักๆ 1 ก็คือคุณค่าอาหารสูง 2 ก็คือสะอาดนะครับ ไว้ใจนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมกลับเมืองไทยเนี่ยนะครับ ผมก็จะมักจะติดไอ้ปลาทูน่ากระป๋องมานะครับ มา singapore นะครับ แพ็คใส่กระเป๋ามา แต่ว่ารสชาติที่ชอบนะครับ ก็คือจะชอบปลาทูน่าผัดกะเพรากับผัดเผ็ดนะครับ ซึ่งออกเผ็ดๆนะครับ ก็จะซื้อมากินที่ singapore ประจำนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับก็คือที่ยี่ห้อนี้นะครับเขา เหมือนกับเป็นยี่ห้อใหม่นะครับ ซึ่งกำลังจะทำตลาด เพราะฉะนั้นเขาก็จะลดราคา นะครับ ก็คือทำราคาที่แตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆนะครับ ปกติยี่ห้ออื่นๆกระป๋องหนึ่งก็จะอยู่แถวๆ2เหรียญเกือบ2เหรียญ50นะครับ แต่ว่ายี่ห้อนี้นะครับเขาก็ลดราคาลงมาเหลือ2เหรียญ10เซนต์นะครับ ซึ่งก็จะต่างจากยี่ห้ออื่นอยู่ประมาณ 15 เซนต์หรือ 20 เซนต์นะครับสำหรับราคาต้องบอกว่าไม่ใช่ประเด็นนะครับ เพราะว่าแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยไม่มากนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะทดลองก็คือว่า อยากดูเนื้อในของเขาว่าเขาทำยังไงนะครับ คุณภาพของเขาแค่ไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ภายในของแต่ละกระป๋องนะครับ แต่ละชนิดนะครับ ว่า ไอที่บรรจุอยู่ใน spring water ไอที่ผสมเม็ดทานตะวัน ไอที่แช่อยู่ในน้ำเกลือ ไอที่แช่อยู่ในน้ำมันมะกอกนะครับ ว่าแต่ละอย่าง หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็รสชาติเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับคือหน้าตาแล้วก็สีสันของแต่ละประเภทนะครับ อันนี้ก็ Spring Water นะครับ in Spring Water อันนี้ก็ ที่ผสม เมล็ดทานตะวันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็น ตัวที่แช่อยู่ในน้ำเกลือนะครับ อันนี้ก็แช่อยู่ในน้ำมันมะกอกนะครับ สำหรับ 3 อย่างนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ chunk นะครับ chunk ก็คือจะเป็นชิ้นใหญ่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ flake นะครับ ก็คือเป็นเกล็ดนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะว่าเม็ดทานตะวันอยู่ตรงไหน ไม่แน่ใจนะว่าเม็ดทานตะวันอยู่ตรงไหน สงสัยน่าจะบดละเอียดนะฮะ ผสมลงมานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูรสชาติ อันนี้นะครับใน อันนี้นะครับในสปริงนะครับ in spring water นะครับ ก็ภาพรวมนะรสชาติลื่นคอนะครับ ก็ มีความเค็มนิดๆนะฮะกร่อยๆนะครับ ไม่มาก ส่วนตัวนี้นะครับ ใน ทานตะวันนะครับ ผสมเมล็ดทานตะวัน ซึ่งเป็น ชิ้นเล็กๆนะครับ ก็จะมีความเค็มน้อยกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็มีความมันนะครับ ก็คือ เหมือนกับน้ำจะเป็นน้ำมันนะครับ ก็มีความมันรสชาติกลมๆนะครับ ไม่เค็มหรือเค็มน้อยกว่าตัวนี้นะครับ ก็อร่อยกำลังพอดีนะครับ ก็คือว่า กินกับขนมปังหรือจะกินเป็นกับข้าวก็ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ต้องปรุงนะครับ ยกเว้นคนที่ชอบกินเผ็ดก็ ปรุงเผ็ดเข้าไปหน่อยนะครับ ก็ใช้ได้เลย ส่วนตัวนี้นะครับก็ in brine นะฮะ ก็คือผสมในน้ำเกลือนะครับ ผสมในน้ำกร่อยน้ำเกลือตรงนี้นะครับ ปรากฏว่า ดูเหมือนจะมีความเค็มน้อยกว่าไอ้ตัวนี้อีกนะครับ ตัวที่อยู่ใน spring water เนี่ยนะครับ ก็รสชาติคล้ายๆกัน แต่ว่าความเค็มจะ ลดลงมานะครับ จะน้อยลงมา ตามชื่อนะครับก็คือ brine water นะครับ ดูเหมือนน่าจะเค็มกว่า แต่กลับกร่อยกว่านะครับ ทีนี้มาดูไอ้เจ้าตัวที่แพงที่สุดนะครับ อันนี้ครับก็คือ เป็นก้อนๆนะครับ ก็คือเป็นชิ้นใหญ่เป็นก้อนๆนะครับ ภาพรวมของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือแพงที่สุดในบรรดาสีกระป๋องนี่นะครับ แต่ถามว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกว่า ถ้าตามลิ้นของคนไทยแล้วต้องบอกว่ารสชาติอ่อนที่สุดนะครับ จืดชืดที่สุดนะครับ ก็คือไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่มีเค็มไม่มีอะไรเลยนะ จืด มีจืดกับความมันว่างั้นครับ ก็คือความมันจากน้ำมันเนี่ยนะครับ แล้วก็ จืดๆนะครับ ก็คือได้แค่รสชาติของเนื้อปลากับ ความมันของน้ำมันนะครับ ไม่มีอะไรปรุงแต่งนะครับ ไม่มีรสชาติ ไม่มีความเค็ม ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้นะครับคือปลาทูน่าที่อยู่ใน spring water นะครับ in spring water ผมเท ออกมาใส่จานให้ดูนะครับ ก็ปรากฏว่า ต้องบอกว่าตะลึงนะครับ เพราะว่า เนื้อในซ่อนรูปมากนะครับ เห็นกระป๋องเล็กๆนะครับ กระป๋องไม่ใหญ่มาก แต่เทออกมานี่ต้องบอกว่า ซ่อนรูปเลยนะครับ เยอะมาก กองเบ้อเร่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเทอีกกระป๋องนะครับ ก็คือกระป๋องนี้กระป๋องที่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ว่า เนื้อในของเขาข้างในนะครับ จะเป็นไงนะครับ อันนี้นะครับก็คือเปรียบเทียบให้เห็นกันแบบชัดๆนะครับ ว่าที่เป็นแบบชั้งนะครับซึ่งเป็นที่เป็นแบบก้อนๆนะครับ เนื้อเป็นก้อนๆนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ที่เป็นแบบเฟรกนะครับ ก็คือเป็นเกล็ดเป็นชิ้นเล็กๆก็สรุปว่าน่ากินทั้งสองแบบนะครับ
นะครับ
แล้วก็ปริมาณที่ ใกล้เคียงหรือเท่ากันนะครับ อยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ใครชอบแบบที่เป็นชิ้นใหญ่ๆ เป็นก้อนๆ หรือว่าจะเป็น ชิ้นเล็กๆ ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับ
ซึ่งก็
อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ